ต่อมานะครับคือเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับในพระธรรมโรมบทที่8ข้อ14นะครับบอกว่าด้วยว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงนำคนใดคนนั้นเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นข้อพระคัมภีร์หลักในคำสอนเรื่องการทรงนำของพระวิญญาณของอาจารย์หมอนะครับในคำว่านำนี้นะครับใช้คำว่าอโกที่ผมคุยไปแล้วว่าเป็นการใช้เชือกดึงสัตว์เลี้ยงหลายครั้งเนี่ยมันจะไม่ยอมไปตามเชือกที่ดึงกระตุกอย่างเบาๆนะครับเหมือนกระจุงน้องหมานะก็ดึงกระตุกปึ๊กปึ๊กปึ๊กมันก็เดินตามไปอย่างง่ายๆนะครับหลักการพระคัมภีร์บอกว่าการทรงนำพระวิญญาณนะครับจะมีลักษณะเหมือนเชือกกระตุกนะครับ หลายครั้งนี้นะครับมันจะเกิดหรือว่าคำนี้ถูกใช้ไปในรากภาษาของการเล่นมวยปล้ำด้วยคือหลายครั้งนะครับพอมีการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้นะครับมันจะเกิดมวยปล้ำในใจเรา ง่ายๆเลยยกตัวอย่างที่ท่านเห็นชัดมากๆเลย โอนเงินให้ชาวบ้าน มีอยู่ 5,000 พระวิญญาณตัวเลข 3,000 ผมจำได้เคยไปวางมือใครคนหนึ่ง Fire ก็มา เป็นตัวเลขพุ่งเข้ามาในหัวผม เยอะเหมือนกันนะ หน้าตาเขาก็ดูไม่มีปัญหาเลยนะพระองค์ เขาดูสดชื่นมากเลยนะโอ้โหดูร่ำรวยมีการมีงานทำวางมือปรื๊ดตัวเลขวิ่งเข้ามานะครับแล้วเสียงในใจผมสู้เลยนะสู้เลยคิดว่าผมไม่สู้ผมก็สู้เหมือนกัน จะไปกินบุฟเฟ่ต์นะเอ๊ะ399ดีไหม499คิดเยอะคิดหลายชั่วโมงเลยว่าจะไปกินเจ้านี้เจ้านี้ดีแต่พอต้องให้เงินนะไม่ต้องคิดเยอะเพราะไม่ใช่ต้องเชื่อฟังวางปุ๊บนี่ก็ปลื้ดเข้ามาในใจเลยมันเป็นแล้วมันเกิดการปล้ำสู้ขึ้นมา หรือเช่นอะไรนะครับให้อภัยคนไปกินข้าวคนที่เขาเคยอาจจะทำไม่ดีกับเรานะครับมันเกิดการสู้ขึ้นมาในใจนั่นแหละพระวิญญาณกำลังกระตุกคอท่าน พี่น้องเอเมนไหมครับ นะครับคำว่าโกแปลว่าดึงเชือกนะครับมีการใช้บัวตัวใหญ่ๆนะครับโดนนำด้วยเชือกเล็กๆในต่างประเทศนะครับแล้วเขาก็งงว่าคนที่นำบัวตัวใหญ่ตัวนี้ไปนี่นะครับเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆมากเลยไปถึงนี่นะครับก็เอาหมุดเนี่ยปักที่พื้นแล้วก็บัวก็กินหญ้าอยู่แถวนั้นจริงๆบัวแค่สะบัดปึ้งนี่นะครับเชือกมันก็หลุดแล้วพี่น้องเปรียบเหมือนอะไรรู้ไหมครับ ในความเป็นจริงนี่นะครับพระเจ้าท่านเองนี่นะครับมีความสามารถทุกคนเลยที่กระตุกเชือกให้หลุด โดยความตั้งใจของท่านนี่นะครับท่านสะบัดนี่นะครับบัวสะบัดเชือกนี่นะครับเชือกมันก็หลุดแล้ว พระวิญญาณนะครับไม่เคยดึงท่านจนคอท่านหัก ท่านกระตุกนิดนึงนะครับเชือกก็หลุดจากการทรงนำของพระองค์แล้ว ถ้าพระองค์นำท่านด้วยวิธีการแบบนี้นะครับพี่น้องอย่าดื้อเพราะไงรู้ไหมครับมันคือการนำไปทุ่งหญ้าแดนสงบ มันคือการนำท่านไปให้ได้รับเกียรติครับหมายว่าพระเจ้ากำลังนำไปทุ่งหญ้าแดนสงบนะครับหมายว่าสิ่งนี้นะครับเป็นวิธีการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ถูกเขียนในพระคัมภีร์แล้วเขาก็ตอบว่าทำไมบัวตัวใหญ่ๆถึงยอมเชื่อฟังรู้ไหมครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตั้งแต่เป็นบัวตัวเล็กๆนี่นะครับเขาก็ใช้เชือกเส้นเดิมนี้แหละในการนำบัวตัวนี้ตั้งแต่เล็กจนโต พี่น้องหมายว่าไงครับคริสเตียนควรถูกฝึกในการทรงนำของพระวิญญาณตั้งแต่เชื่อ ไม่ควรถูกนำด้วยหัวไม่ควรถูกนำโดยหลักสูตรพระคัมภีร์อะไร Bachelor Degree Master Degree โดนนำไปโดยหลักการที่มัน fix แต่มันต้องอาศัยที่ปรึกษา พี่น้องหลักสูตรพระคัมภีร์พวกนี้ไม่มีในสมัยอาจารย์เปาโลนะครับแต่เขาเกิดผลมาก บางคนนี่นะครับเรียนมาแทบแย่นะครับอาจจะไม่เกิดผลเลยก็เป็นไปได้เพราะว่าตัดการทรงนำของพระวิญญาณถ้าท่านเรียนเรื่องอะไรเกี่ยวกับพระวิญญาณเนี่ยดีแต่ถ้าท่านตัดพระวิญญาณจนเหลือแต่หลักการนะครับท่านจะเดือดร้อนแน่ๆ แต่พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับหมายว่าท่านจะเป็นต้องถูกฝึกการทรงนำของเสียงพระวิญญาณข้างในใจเพราะเกือบตลอดพระคัมภีร์ในพระธรรมกิจการนะครับพระเจ้านำโดยเสียงหมดเลย พระเจ้านำโดยเสียงของพระองค์ที่เป็นเสียงที่แผ่วเบาอยู่ข้างในหมดเลยนะครับ นะครับคริสเตียนนะครับ ควรจะถูกฝึกตั้งแต่เด็กนะครับการดึงเชือกของพระวิญญาณนะครับเป็นภาพของการดึงเบาๆเพราะมันเป็นพระวิญญาณแห่งความจริงหลายครั้งจะเกิดการต่อสู้เพราะรากศัพท์คำนี้เป็นรากศัพท์ของการปล้ำสู้นะครับผมมียกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ล่าสุดเนี่ยผมต้องพาอาจารย์ไปถ่ายทำบางที่นะครับแล้วผมก็คิดขึ้นมาว่าผมควรจะเข้าประเทศนี้เพราะว่าอาจารย์เคยจะหมอเคยคิดว่าอยากไปถ่ายทำที่ประเทศนี้ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่เป็นเวลาว่างอยู่แล้วนะครับแต่พระวิญญาณเนี่ยได้เตือนผมตรงนั้นบอกว่า อย่าเข้า แต่ผมก็ด้วยเหตุผมเนี่ยผมก็คิดว่าไม่เป็นไรมั้งผมก็เลยพิมพ์ไปหาอาจารย์หมออาจารย์หมอก็ตอบรับมานะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็คงไม่มีอะไรมั้งแต่พระวิญญาณก็ยังเร้าใจผมอยู่ว่าไม่ควรทำนะครับสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นไหมครับกลายเป็นประเทศเดียวในยุโรปที่ยังมีมาตรการเรื่องของการตรวจโควิดที่เข้มข้น ต้องทำ CPR test ก่อนไปกี่สัปดาห์ก็ไม่รู้ซึ่งมันจะวุ่นวายมากเลยทริปนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นว่าผมต้องวางแผนว่าจะไปฉีดวัคซีนเพิ่มโดยไม่จำเป็น แต่ก็เป็นโดยสุดท้ายมันก็วุ่นอยู่สักช่วงเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยพระวิญญาณก็พระเจ้าก็ช่วยผมพระวิญญาณก็เตือนใจบอกไปดูระเบียบอีกรอบสิ ผมก็มันจะไปฉีดอีกรอบแล้วนะครับสุดท้ายยกเลิกไปในที่สุดแต่ถ้าผมฟังเสียงพระวิญญาณแต่แรกเรื่องวุ่นวายคงไม่เกิด พี่น้องเห็นไหมว่ามันเป็นเสียงเล็กๆอยู่ในใจแต่ผมตัดสินใจเชื่อฟังความคิดมากกว่าเสียงข้างใน พี่น้องเข้าใจไหมครับท่านควรจะเป็นคนที่ฟังเสียงข้างในมีนักเทศนาคนหนึ่งนะครับถูกเชิญไปเทศนาแล้วต้องไปร่วมการเทศนาในช่วงบ่ายซึ่งเป็นเทศงานใหญ่มากเลยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพระวิญญาณนะครับเร้าใจให้เขายกเลิกการเทศนา ยกเลิกการเทศนาที่นั่นไม่ไปที่นั่นนะครับแล้วสุดท้ายนะครับเขาก็สู้กันมากเลยบอกมันไม่มีเหตุผลเลยบินมาตั้งไกลเพื่อจะไปเทศนานัดกันไว้แล้วแล้วใครจะมาเทศแทนสุดท้ายเขาก็เลยฝืนแล้วก็ไปในที่สุดนะครับสุดท้ายเนี่ยพอตอนเลิกนะครับเขาก็พระวิญญาณก็เร้าใจให้รีบกลับซึ่งเขาก็อ่ะครึ่งทางแล้วก็รีบกลับมาที่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับห้องถูกโจรกรรม พระวิญญาณเร้าใจเตือนให้อยู่ในห้องเพื่อจะไม่ถูกโจรมาขโมยของ พี่น้องเข้าใจไหมฮะบางเรื่องนี้นะครับมันเป็นการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นหลักการนี้เป็นหลักการที่สำคัญมากๆเวลาท่านรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกว่ามันมีการทรงนำแปลกๆให้ทำบางอย่างที่มันแปลกๆและไม่สบายใจนี่นะครับ ผมหนุนน้ำใจนะครับหลายครั้งเป็นปฏิกิริยาของการทรงนำของพระวิญญาณเป็นอโก เช่นนะครับมีคนหนึ่งเนี่ยกำลังจะขึ้นรถใต้ดินที่กรุงมอสโกนี่นะครับ ครับมอสโกนี่นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่ามันจะมีบอมในรถไฟฟ้าเยอะมากเลยนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามีบอมที่รถไฟฟ้าเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยคนนี้ก็เรียนพระคัมภีร์เรื่องนี้ว่ามันจะมีการขัดแย้งในใจอยู่ดีมันเหมือนมีอะไรไม่รู้เร้าใจบอกว่าอย่าลงรถไฟฟ้าเครื่องอันนี้จนไม่สบายใจมากๆเลยนะครับและเขารู้เลยว่าเป็นการทรงนำของพระวิญญาณเขาเลยหยุดเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับรถไฟขบวนนั้นเกิด การบอมนะฮะ แล้วหรือว่าที่เกิดที่เลบานอนเลยผมจำไม่ได้ที่มีระเบิดที่ตรงท่าเรือ พระวิญญาณเร้าใจศิษยาภิบาลที่อยู่ตรงโบสถ์ใกล้ๆตรงนั้นบอกว่าอย่า ให้รีบกลับบ้านช่วงบ่ายจริงๆมีโปรแกรมเขาบอกยกเลิกหมดเลย เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะสุดท้ายได้เกิดระเบิดเข้ามาในโบสถ์ถ้าอยู่ก็ตายหมด พี่น้องเห็นไหมว่าการเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับสำคัญมากๆเลยพี่น้องเห็นไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นเสียงที่2นะครับโดยสังเกตได้ว่ามันเกิดความไม่สบายใจเกิดการปล้ำสู้เกิดการขัดแย้งเกิดขึ้นนี่นะครับหรือว่าบางทีนะครับพระเจ้าบอกว่าคนนี้ไม่ใช่อย่าไปยุ่ง ท่านนะครับเห็นเธอสวยมาก ดูสิมาโบสถ์ตลอด ดูสิมาแคร์ด้วยเฟรมบิ้งไนท์ก็เห็น รับใช้อย่างเข้มแข็ง แต่พระวิญญาณบอกให้ไปจีบคนนี้สิ สวยมากเลยเป็น MC อยู่เนี่ยจีบเขาสิ เนี่ยพระวิญญาณบอก นะครับท่านไม่เชื่อฟังนะครับแล้วก็บอกว่า ไม่หรอกคนนี้แหละสวยกว่าสเปคผมเลยนะครับพอท่านไปจีบมันก็เกิดอะไรขึ้นไหมครับ เจอปลาหมึก ปุ๊บ ครับผู้หญิงคนนี้กลายเป็นปลาหมึกกอดท่านหนุบเลยนะครับแบบว่าตามติดท่านยิ่งกว่าอะไรดีนะครับตามท่านเดี๋ยวก็โทรตามท่านเดี๋ยวก็เทคหาท่านเดี๋ยวก็มาเจอท่านเดี๋ยวก็ไปเจอท่านที่นู่นที่นี่นะครับท่านเลยเดือดร้อนนะครับแทนที่จะเจอคู่น้ำไปเจอปลาหมึกแทน <laughs> เกาะติดท่านเลยนะครับเขาแบบโอ้โหแบบตามติดท่านจนท่านหนีตัวไม่ออกเลยครับเพราะท่านไม่ฟังเสียงไง นะครับดีนะภรรยาฟังภรรยาผมฟังเสียงพระเจ้า นะครับแต่งงานกับผมแล้วเขาเนี่ยตั้งใจความในใจเขาเลยนะครับอยากแต่งกับศิษยาภิบาล แฟนก่อนหน้านี้ก็เป็นสบ ผมเป็นนักธุรกิจ100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยทำธุรกิจจริงจังเลยนะครับทำแบบเป็นพ่อค้าเลยจริงจังมากๆไม่มีวี่แววเลยมาทำโบสถ์ไม่มีทางมาทำโบสถ์ได้เลย แต่เขาฟังเสียงพระวิญญาณผ่านมาอีก10 ปี ผมมาทำโบสถ์ในที่สุด ไม่ต้องประหลาดมากเลยใครจะไปรู้นะครับพระเจ้าทำเรื่องต่างๆจริงๆเพราะฉะนั้นท่านต้องไม่ใช้ความเข้าใจท่านพี่น้องเอเมนไหมครับ นะครับ ต่อมานี้นะครับอีกประมาณ4เสียงนะครับจะจบภายใน15นาทีนะครับต่อมานี้นะครับ บางอย่างนี่คือ2เสียงนะครับเสียงพระวจนะกับเสียงพระวิญญาณอย่างที่3คือเสียงฟังดีนะครับเสียงของความปรารถนาของท่าน บางคนเนี่ยอยากจะร้องเพลง บางคนอยากทำละคร บางคนอยากจะทำภาพยนตร์นะครับในพระธรรมสดุดี37ข้อที่4นะครับบอกว่าจงปิติยินดีในพระเยโฮวาห์เพราะพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน พระเจ้านะครับจะประทานตามใจปรารถนาของท่านหมายว่าไงพระเจ้าสนใจความปรารถนาของท่านด้วย เช่นท่านชอบร้องเพลงมากๆเลยนะครับพระเจ้าก็อาจจะใช้ความปรารถนาท่านเนี่ยเป็นอีกเสียงหนึ่งก็ได้แต่มันไม่ได้ว่าใช้เสียงเดียวเข้าใจไหมครับแต่มันมีหลายเสียงประกอบกันสดุดีข้อ20ข้อที่4จงประสิทธิ์ประสาทตามใจปรารถนาของท่านแล้วและมีโครงการจะทำให้ความสิ่งที่ท่านคิดนั้นสำเร็จทั้งสิ้นพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้ามีโครงการจะทำให้สิ่งที่ท่านปรารถนาสำเร็จบอกพระเจ้าสนใจความปรารถนาของท่านและหลายครั้งเนี่ยนะครับสิ่งที่ท่านปรารถนาก็คือความปรารถนาของพระเจ้าด้วย เหมือนลูกผมนะครับอยากได้นี่นะมันก็เป็นความปรารถนาของผมที่อยากจะซื้อให้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือเสียงที่3ที่เป็นพยานนะครับเช่นนะครับท่านมีภาระใจมากๆในการทำเพลงนี้นะครับแล้วเสียงพระวิญญาณนะครับก็อยู่ในใจท่านให้ท่านทำเพลงนะครับท่านก็ชอบมันมากด้วยนะครับแล้วสิ่งที่ท่านทำก็เป็นการทำเพลงที่ถูกต้องอาจจะมี3พยานท่านก็ทำได้เลยถามว่าต้องมาถามอาจารย์ไหมก็ผมบอกว่ามีพยาน 2-3 ปากก็พอ พี่น้องเอเมนไหมครับหรือว่าบางคนมาถามผมบอกว่าอาจารย์ผมอยากทำ 3D animation ทำ Blender นี่นะครับ เขาอยากทำเขาปรารถนาจะทำนั้นก็เพื่องานพระเจ้ามันขึ้นมาในใจเขาผมก็ทำเลย ไปซื้อคอร์สเลยเดี๋ยวพี่จ่ายให้ จะได้ไปเรียนแบบจริงจังพี่น้องเห็นไหมฮะหมายว่าสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ได้ซับซ้อนเลยแต่ว่าสิ่งนี้พระเจ้าสนใจความปรารถนาของท่านด้วยนะครับ นะครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนมีภาระใจด้านการสอนมากมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วผมเองเนี่ยเนื่องจากของประทานประเภทนี้มันจำเป็นจะต้องผูกพันตัวในคริสตจักรเป็นผู้นำถึงจะสอนได้ไม่ให้อยู่ดีผมไปโบสถ์ผมขอสอนมันไม่มีใครให้ผมสอนหรอกครับผมดูชีวิตท่านชีวิตท่านโอเคหรือเปล่าชีวิตท่านไม่โอเคใครจะให้สอนมันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ผมเนี่ยผมมีภาระใจความปรารถนาผมเนี่ยว่างๆเนี่ยนะครับผมมีเงินตอนเรียนมหาลัยผมเงินไปทำอะไรไหมครับผมขับรถไปแถวสีลมไปซื้อ commentary พระคัมภีร์สมัยก่อนสมัยทอง 4,000 บาทผมซื้อมา 2,500 หนังสือ Thompson Chain Bible นะครับเล่มเบลเลอร์เลยนะครับเอามาหนุนหัวนอน ผมเนี่ยที่บ้านนะครับผมมี commentary พระคัมภีร์มันตั้งอย่างนี้เลยนะครับผมจะศึกษาพระคัมภีร์เนี่ยผมชอบมากเลยว่างๆนะผมก็ลองอัดเสียงผมดูว่าผมสอนเป็นยังไงนะครับแล้วผมก็อยากไปเป็นอาจารย์มหาลัยมากเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมตัวเองชอบอยากไปทำอาชีพเป็นครูเป็นอาชีพไปสอนหนังสือนี่นะครับแล้วก็ มันเป็นความปรารถนาในใจลึกๆอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยครับพระเจ้าก็ใช้ผมทางด้านการสอนพระวจนะจริงๆไม่ต้องเห็นไหมว่ามันเป็นความปรารถนาในใจพระเจ้าก็ไม่ได้พระเจ้าใส่ความปรารถนาในใจท่านถ้าท่านฟังคำสอนคุณอาจารย์หมอนะครับพระอาจารย์หมอบอกว่าความปรารถนาในใจท่านเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้วัดเรื่องของประทานของท่านเหมือนกัน พี่น้องเห็นไหมครับมีสามอะไรนะเสียงพระวจนะความปรารถนาในใจท่านเสียงพระวิญญาณที่มีความขัดแย้งกับความรู้สึกหรือความคิดของท่าน ต่อมานี้นะครับพระเจ้าเนี่ยนำผ่านเสียงของผู้นำฝ่ายวิญญาณด้วย ในการประชุมเรื่องการเข้าสุนัตในพระคัมภีร์นะครับสุดท้ายเนี่ยได้บทสรุปจากผู้นำที่ชื่อยากอบสรุปว่าข้าพเจ้าเห็นด้วยกับการที่ไม่ให้ภาระตกไปยังคนต่างชาติพี่น้องเห็นไหมการทรงนำพระวิญญาณนะครับสุดท้ายเนี่ยมันมีการที่มีเสียงคนอื่นมีพยานคนอื่นด้วยที่เห็นด้วยกับสิ่งที่ท่านทำนะครับหลายครั้งเนี่ยบางอย่างเนี่ยบางทีบางกรณีเนี่ยที่มันเป็นเคสเหมือนกันแต่ละคนเนี่ยพี่น้องจำไว้นะครับพระเจ้าเนี่ยมีความคิดเห็นไม่เหมือนกัน และความคิดเห็นของผู้นำบางคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนที่ท่านคิดแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีความขัดแย้งหรอกผู้นำก็ไม่ได้แปลว่าท่านจะนั่นนะครับไม่ได้เป็นอาจจะเป็นคำปรึกษาเขาไม่ได้ฟันธงให้ท่านแต่มันก็เป็นเหมือนไฟเหลืองอะ เพราะสิ่งที่ทำมันยังไม่ค่อยโฟล์นะอาจจะไม่ใช่นะเช่นมีคนมาถามผมบอกว่ายังเรียนค้างไว้พระเจ้านำให้บอกไม่เลิกเรียน ผมบอกว่าไม่ใช่หรอก พระเจ้าไม่ได้ท่านเลิกเรียนหรอกไม่จริงอะผมไม่เชื่อผมไม่คิดแบบนี้ พี่น้องเข้าใจไหมฮะบางทีความคิดของพระวิญญาณนำอยู่คนเดียวมีพยานเดียวแต่ผมมาเป็นพยานขัดแย้งกับท่านท่านก็จะบอกอ๋อโอเคไฟเหลืองก่อนอย่าเพิ่งทำอาจจะไปดูก่อนว่าเรียนต่อได้ไหมจนจบได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับแบบว่าฟังเสียงของคนที่เป็น คริสเตียนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณจะช่วยท่านได้ พี่น้องเอเมนไหมครับหรือบางทีนะครับท่านรู้สึกว่าพระเจ้านำบางเรื่อง บางอย่างแต่ว่าบางทีเนี่ยคนรอบข้างท่านนี่นะครับไม่มีใครเห็นด้วยกับท่านเลย นะครับเช่น ท่านจะแต่งงานกับคนนี้ ไม่มีใครเห็นด้วยกับท่านเลยมาถามนะพี่ก็ดีนะอะไรเงี้ยน้องลองดูแต่พี่ก็คิดว่าน้องอาจจะไม่เหมาะกันนะคนเป็นพิธีกรจะเหมาะกับน้องมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับหมายว่าไงฮะ โดนไปสองดอกกันฮะโอเค นะครับบอกว่าหมายว่าไงฮะ มันก็เป็นความคิดเห็นที่ท่านอาจจะไม่ต้องฟันอาจจะไม่ได้ฟันธงนะแล้วปกติคำแนะนำคำปรึกษาผมไม่ฟันธงให้ผมจะเสนอเฉยๆแต่ก็อีกเสียงหนึ่งที่อาจจะเป็นพยานที่ขัดกันเพราะฉะนั้นพี่น้องเข้าใจไหมฮะมันจะได้เกิดความไตร่ตรองมากขึ้นในบางเรื่อง วันนั้นมีพี่น้องมาถามผมบอกว่าจะไปทำธุรกิจอาหารดีไหมผมบอกขึ้นมาในใจผมบอกว่าผมไม่น่าใช่นะผมไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยเก่งขนาดนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่า เข้าใจผมไหมฮะหมายว่าวันนั้นคำปรึกษาที่สำคัญมากมีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับกำลังจะไปซื้อบ้านเก่าถ่ายทำละครในช่วงสงครามที่เคยถ่ายทำละครช่วงสงครามโลกอ่ะ เขาถ่ายทำยังไงเผาบ้านไง แล้วก็ในบ้านเนี่ยมีเลี้ยงไก่ขี้ไก่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วเขาเนี่ยพอเขาไปนะครับเขารู้สึกว่าเขาจะไปซื้อบ้านแล้ว renovate ใหม่ พี่น้อง renovate ตึกยังธรรมดานะ renovate บ้านสงครามโลก นะครับแล้วพอเขาไปนะครับเขาก็ไปถามมีผู้นำที่โบสถ์ไปเจอสามีภรรยาคู่นี้กำลังจะซื้อบ้านหลังนี้นะครับเขาแย้งหมดบอกว่า คุณน่ะ คิดผิดแล้วมันใช้เงินมากเลยนะในการ renovate บ้านหลังนี้เพราะมีประสบการณ์เคยแต่งงานเคยทำบ้านใครทำบ้านจะรู้นะครับสุดท้ายเนี่ย เขาเนี่ยไม่มีเงินแม้กระทั่งจะไป renovate พวกนี้ก็ต้องอยู่ในบ้านสงครามโลกก็มีไก่ด้วยอย่างเงี้ย นะครับแล้วสุดท้ายเขาให้คำแนะนำว่าอย่าทำเลยสุดท้ายผู้ชายคนนี้นะครับฟังเสียง แล้วก็บอกว่าไม่ทำแล้วสุดท้ายนะครับเขาก็เลย เขาบอกว่าถ้าพระเจ้าจะให้คุณทำบ้านเนี่ยพระเจ้าต้องให้ทรัพยากรกับคุณมาด้วย พี่น้องเข้าใจไหมฮะหลายครั้งประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณนี่นะครับมันจะทำให้อธิบายได้บางเรื่องอยู่บางคนบอกว่ามารับใช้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  ที่โบสถ์เยอะๆตอนจะสอบเงี้ยผมไล่กลับบ้านเลย ทำไมอ่ะผมเคยไงผมบอกว่ามันไม่ใช่หรอกพระเจ้าอยากให้คุณรับผิดชอบการงานคุณให้ดีบางทีบอกเสียงพระเจ้าอาจารย์นี่ผมหนูมาจับ switcher มาจับกล้องช่วงจะสอบเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพระเจ้าช่วยหนูผีหลอกหนูแล้ว พี่น้องเข้าใจไหมตอนเรียนก็ไปตั้งใจเรียนดีๆไปอ่านหนังสือเยอะๆนะคะแนนจะได้ top และคะแนนเกรดดีๆกดมาได้เรียนต่อได้ไม่ใช่ว่าเป็นนักเรียนไม่รับผิดชอบการงานกะว่าจะขอการทรงนำของพระวิญญาณไปกาข้อมันถูกเพี้ยนแล้ว พระเจ้ายุติธรรมให้ฝนตกทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรมท่านมันเกียจคร้าน และอาศัยพระเจ้าเป็นข้ออ้างก็จะมาขอการเจิมพี่น้องไม่ใช่แล้วผิดแล้วผมมีประสบการณ์ผมก็เลยแนะนำท่านได้พี่น้องเห็นไหมว่ามันเป็นคำพยานที่สำคัญท่านเลยยังอยู่ในโบสถ์ไง ท่านเลยต้องมีบางคนที่เขาอาจจะเติบโตรู้จักพระเจ้าแล้วก็ให้คำแนะนำบางอย่างกับท่านได้พี่น้องเอเมนไหมครับหรือว่าบางคนนะครับบอกว่าแต่งพระเจ้านำอาจารย์ให้แต่งงานเลย ผมบอกว่าเราหาเงินได้ยัง ผมก็บอกว่าเขาอาจจะหาไม่ได้ไม่ได้ผิดนะแต่ใจเย็นๆอย่าพึ่ง ทำงานให้มันมั่นคงก่อนแล้วน้องจะแต่งงานนะพี่จะถีบน้องไปแต่งเลย พี่จับแล้วอย่าหาว่าเร็วนะอย่าหาว่าเร็ว พอจับแต่งอย่าหาว่าเร็วนะอย่าหาว่าเร็วทำไมไหมฮะเพราะว่ามันยังไม่เหมาะผมรู้ว่าแต่งงานจะมีปัญหาเรื่องการเงินมันจะต้องทะเลาะกันภรรยาหาเงินได้เยอะกว่าท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงแรกๆไม่มีปัญหารักกันสุดท้ายเอาขอเงินฉันไปซื้อนมลูกอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พี่น้องเข้าใจไหมแพมเพิร์สก็ไม่มีตังค์เหรออะไรเงี้ยถ้าก็กลายดูถูกกลายเป็นภรรยามีกล้ามขึ้นมามันนำครอบครัวนี้สุดมีปัญหาหนักเลยพี่น้องเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นท่านจะเลยจำเป็นต้องมีคนที่เป็นมนุษย์นี่นะครับที่เป็นอีกพยานอีกพยานหนึ่งพี่น้องเอเมนไหมครับ นะครับคนที่มีอายุเนี่ยเติบโตในฝ่ายวิญญาณเนี่ยจะสามารถให้ความคิดเห็นที่สมดุลกับท่านได้ พระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าคนที่มาเป็นศิษยาภิบาลนะครับจะต้องอย่างน้อยก็ต้องเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้ก่อนมันต้องมีประสบการณ์ในการดูแลองค์กรเล็กๆที่เรียกว่าครอบครัวก่อน เราต้องไม่มีปัญหาเด็กจริงๆนะครับลูกอาจจะไม่ perfect บ้างมีนู่นนั่นพี่น้องเป็นมนุษย์นะครับลูกผมไม่ใช่พระเยซู อาจารย์ลูกอาจารย์ทำอย่างนั้นอย่างนี้ขอให้เป็นลูกคุณบ้างไหม แล้วใจทำด้วยอะไรไปต่อว่าเด็กคาดหวังกับเด็กๆต้องทำอย่างนี้ลูกอาจารย์ทำอย่างนี้ไอ้คนใจร้าย ไม่เคยเป็นเด็กหรอ ไม่เคยพลาดหรอ พี่น้องเข้าใจเขาไม่ได้สอนบอกถ้าผมทำผิดทำบาปมาว่าผมดิลูกผมก็เป็นมนุษย์พี่น้องเข้าใจไหมฮะถ้าเขาไม่เกเรไปทุบหัวคนเด็กที่จากเด็กมาปุ๊บนะอาจารย์อ้อยมาอันนี้หันหัวเนี่ยลูกผมเอาไม้ตบหัวมันเลยอย่างนี้นะฮะอย่างนี้มาว่าผมได้ว่าผมไม่สั่งสอนลูกแต่ถ้าแบบเขาเรียบร้อยบางทีอาจจะมีพลาดบ้างอะไรบ้างนะครับพี่น้องก็ต้องรักเด็กจริงไหม นะครับเอเมนไหมครับ ต่อมานี่นะครับเสียงที่5เสียงเห็นไหมครับมี4เสียงและสมดุลมากเลยนะจากพระวจนะพระเจ้าต่อมานะครับเสียงที่5นะครับคือเสียงของสถานการณ์ ตอนที่เปาโลนะครับถูกไล่ต้องออกไปจากเอเฟซัส สอนพระคัมภีร์มานานเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยต้องออกไปจากเอเฟซัสมันเกิดเหตุการณ์ที่มีการจลาจลเกิดขึ้นในเมือง ในภาษาเดิมนะครับให้ลักษณะนี้เขาเรียกว่าจีโนไมหรือการเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดฝันไม่ได้เตรียมตัวและอยู่ดีนะครับเลยจำเป็นที่จะต้องออกจากตรงนั้นมา เหมือนตอนที่สาวกนะครับรักผูกพันกันมากๆเลยนะครับในเยรูซาเล็มพระเจ้าให้เกิดการข่มเหงสเตเฟนโดนฆ่าตายสุดท้ายก็เลยกระจายกันไปทั่วเลยพระเจ้านะครับใช้สถานการณ์บางอันเพื่อจะทำให้เกิดเป็นอาจจะเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าให้เปาโลไปเมืองอื่นได้แล้วเลิกอยู่ที่เอเฟซัสได้แล้วพี่น้องเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นหลายครั้งนะครับสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับจะเป็นตัวที่ทำให้ประตูบางอย่างมันเปิดอยู่หรือว่ามีสถานการณ์ที่มันบังคับเช่นท่านจำเป็นต้องไปอยู่เชียงใหม่เหมือนจันไหวครับสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็เห็นด้วยกันหมดทุกคน agree หมดเลยว่าควรจะไปได้แล้วไปเกิดผลเนี่ยเพราะเขาเป็นคนผูกพันตัวสัตย์ซื่อแล้วออกไปตอนนี้ก็เกิดผล มากเลย ตอนนี้มีคนมาอาทิตย์ละมา25คนนะครับมาเกิดผลและมีหมายสำคัญอัศจรรย์เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ทุกคนเห็นด้วยว่าอาจารย์หวายควรจะไปอยู่เชียงใหม่ตามสามีมันมีเหตุการณ์บังคับแล้วทุกคนก็มีความเห็นด้วยในจิตวิญญาณว่าควรจะต้องไป เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็เกิดผลมากรับผิดชอบจำชื่อทุกคนได้ในโบสถ์ไปก็เอาลักษณะชีวิตดีไปทำให้มันเกิดผลก็น่าจะดีนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของสถานการณ์ด้วยพี่น้องเอเมนไหมครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าใช้สถานการณ์นำนะพี่น้องเอเมนไหมครับ ต่อมานี่นะครับหลายครั้งเนี่ยมันมีเสียงแห่งความเชื่อมันดูเป็นไปไม่ได้นะครับแต่มันมีความเชื่อมากเลยว่ามันต้องเป็นไปได้นะครับแต่พระธรรมโรม14ข้อ23แต่ผู้ที่สงสัยอยู่นั้นเขาจะกินก็ถูกลงพระอาชญาเพราะเขาไม่ได้กินด้วยความเชื่อทั้งนี้เพราะการกระทำใดๆก็ตามที่ไม่ได้กระทำด้วยความเชื่อเป็นบาปหมด พี่น้องเข้าใจไหมบางคนมาถามผมบอกว่าอาจารย์เรื่องนี้ดีไหมทำดีไหมผมบอกว่าลึกๆพี่ไม่มั่นใจใช่ไหมถ้าไม่มั่นใจทำก็เป็นบาป ง่ายๆเลย ทำอะไรด้วยความไม่มั่นใจจะทิ้งดีไม่ทิ้งดีทิ้งเหอะ เพราะเก็บไว้ก็เป็นความบาปเพราะท่านไม่มีความเชื่อท่านไม่ได้มั่นใจว่ามันไม่มีผลท่านไม่มั่นใจว่ามันไม่ใช่รูปเคารพท่านเก็บไว้มันก็มีปัญหาอยู่ดีเพราะฉะนั้นต้องทิ้งเลยเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเสียงนี้นะครับความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายครั้งนะครับพระเจ้าให้ท้าทาย หรือว่าจะต้องทำความในบางส่วนนะครับเหมือนพระเจ้าเนี่ยเรียกให้เราใช้ความเชื่อก่อนในบางครั้ง มันดูเหมือนกับไม่สมเหตุสมผลหมายความว่าหลายครั้งนะครับสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลโยชวาเนี่ยบอกให้เหยียบไปในแม่น้ำจอร์แดนในตอนที่มันท่วมน้ำก่อนให้นั่นนะครับฮีบรูบทที่10ข้อที่7บอกนะครับดูเถิดข้าพระองค์ข้าพระองค์เพื่อที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์นี้นะครับ ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์ไม่ได้เลยพระเจ้าต้องการคนมีความเชื่อพี่น้องเอเมนไหมครับอะไรที่พระวิญญาณนำนี่นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ความเชื่อด้วยบางครั้งนี่นะครับเหมือนกับตอนที่จริงๆเนี่ยพระเจ้าเนี่ยผมยกตัวอย่างเคสเดี๋ยวผมจะขมวดปมให้ท่านเห็นนะครับ ว่าเช่นตอนจะเปิดโรงเรียนเบธเอลนี่นะครับ ถ้าใครอยู่กับผมบ่อยๆเนี่ยเขาจะรู้เลยผมเคยพูดกับคนหลายคนมากเลยว่า ผมคิดว่าผมจะทำธุรกิจสอน การ พัฒนาเด็กให้เป็นเด็ก3ภาษา ผมพูดมานานเลยนะตั้งแต่ปอนเบิร์ดแต่ผมมันเล้าใจผมแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตอนนี้ จะเปิดคอร์สดีไหมให้คนมาเรียนฟรีก่อนไหมอะไรเงี้ยจะทำเกี่ยวกับช่วงธุรกิจ เกี่ยวกับเป็นแบบเหมือนคอร์สอบรมอะไรเงี้ยนะครับว่าดูแล คอร์สอบรมนะครับว่าให้คนไปทำธุรกิจ3ภาษาไหมเป็นความปรารถนาในใจ เสียงที่ไหนครับเสียงที่3 แต่ว่าพระวิญญาณเนี่ยยังไม่ได้เร้าใจให้ผมทำตอนนั้นผมก็ทำโบสถ์อยู่ไม่ได้นั้น เสียงพระวิญญาณไม่มีแล้วก็พระวจนะถูกต้องอยู่แล้วเพราะก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้เป็นธุรกิจที่ผิดพระคัมภีร์แต่สุดท้ายนี่นะครับมันมาถึงจุดหนึ่งที่มันจำเป็นแล้วล่ะยุดีนะครับพระวิญญาณก็เร้าใจผมตอนช่วงนั้นแล้วกับภรรยาเนี่ยคิดมาในเวลาเดียวกันว่าเราควรจะทำ แล้วขอโทษนะฮะเราก็มีครูที่เราสอนลูกเรามาประจำก็คิดว่าจะให้เขามาทำแล้วอยู่ดีนะครับพอตอนเริ่มต้นเนี่ยครูคนนั้นหายไปเลย แต่พระเจ้าบอกว่าในใจผมมีความเชื่อว่ามันทำได้อะ แล้วเป็นความปรารถนาในใจแล้วถามว่าผมต้องไปแสวงหานิมิตอดอาหารที่ฐานไม่เลยฮะมีคำพยานว่าเป็นความปรารถนาในใจเสียงพระวิญญาณและ ผมเนี่ยรู้สึกมีความเชื่อว่าผมทำได้ มันต้องเป็นโรงเรียนคริสเตียนจริงๆที่ไม่ใช่แบบเอาคนไหว้เจ้ามาเป็นหุ้นส่วนแล้วก็มาบังคับตั้งศาลพระภูมิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอาคนที่ไม่เชื่อไปมาสอนเต็มโรงเรียนไปหมดก็ได้ เน้นไปแบบทางนู้นนี่นั่นนะต้องเป็นโรงเรียนคริสเตียนจริงๆเลยแบบเข้มข้นเลยใครไม่เอาทางพระเจ้าไม่ต้องมาเรียน นะครับแล้วพอมีความเปิดปุ๊บนะครับพระเจ้าก็ส่ง3คนมานะครับเป็นน้องแมรี่น้องทีมน้องแมรี่นะครับตอนแรกอยู่ดีก็มาจากอุบลเพื่อจะมาเป็นคนใช้ที่บ้านผม เขาบอกเขาอยากมารับไฟพระวิญญาณบอกขอมาเป็นคนใช้ที่บ้านได้ไหมอาจารย์ผมก็นั่งคิดว่าบ้านผมก็ไม่มีอะไรให้ทำนะมีแต่กรอกน้ำซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะก็นิดๆหน่อยๆนะครับไม่มีอะไรให้ทำผมก็ไม่รู้ทำอย่างดีก็มาโรงเรียนไปมานะครับเขาก็เลยเป็นคนที่ช่วยกับอาจารย์กับครูคาร่าช่วยรันโรงเรียนไปในที่สุด พี่น้องมาที่ความเชื่อมากเลยนะครับหลายคนก็เข้ามาช่วยเต็มไปหมดเลยนะครับจนปัจจุบันอาทิตย์หน้ามาอีก4คนเนาะ7คนโอ้มาจากลาวด้วยนะฮะมีนักเรียนมาเยอะมากเลยตอนนี้จะ40-50คนล่าสุดเราเช่าตึกใหม่แล้ว นะครับ หมายว่าไงครับถามว่าการทรงนำแบบนี้ผมอาศัยอะไรผมอาศัยพยาน3ปากจากเรื่องความปรารถนาในใจเสียงพระวิญญาณแล้วก็ความเชื่อที่พระวิญญาณให้ในใจผมพี่น้องเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นพยาน 2-3 ปากที่จะสามารถทำให้ท่านเนี่ยไปได้เร็วขึ้นคริสเตียนหลายคนนะคิดจะฟังเสียงอย่างเดียวพี่น้องไม่ใช่หลักการพระคัมภีร์คือมีใน2โครินธ์13ข้อที่1บอกว่าคำพูดทุกคำต้องมีพยาน 2-3 ปากถึงจะเป็นที่เชื่อถือได้ พี่น้องเข้าใจไหมฮะถ้ามีการทรงนำแบบนี้แล้วอยู่ดีมีเสียงในใจขึ้นมา 2-3 ปากพระวจนะก็ถูก ขึ้นมาในใจท่านเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้นะครับพยาน 2-3 ปาก confirm ให้ท่านทำได้เลยพี่น้องเอเมนไหมครับคนใครก็เห็นด้วยกับท่านหมดไอ้ดีนี่น่าจะ work นี่นะครับท่านก็ลงมือทำได้เลยพี่น้องเห็นไหมครับถ้าท่านเข้าใจพระวจนะแบบนี้นะครับท่านก็จะเริ่มนั่นมากขึ้นพี่น้องเอเมนไหมครับสมมติว่าพระเจ้าเร้าใจขึ้นมาในใจว่าคิดถึงคนหนึ่งขึ้นมาในใจนะครับแล้ว ท่านก็มาถามผู้นำผู้นำก็บอกว่างอยู่อย่างนี้นะฮะแล้ว โปรโมทเต็มที่นะฮะท่านว่างอยู่นะครับสองพยานแล้วอาจจะหาพยานที่3 4ผมก็ว่าแต่แล้วแต่นะครับแบบว่าอาจจะเป็นเสียงของพระเจ้าที่พระเจ้านำท่านก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากหนุนน้ำใจว่านี่เป็นหลักการพระคัมภีร์นะผมไม่ได้มาสอนว่าทุกคนหลับตา มีคำพูดอะไรขึ้นมาไหม พี่น้องมันมีในพระคัมภีร์ที่ไหนเราสอนอย่างนี้ไม่มีนะครับอย่าไปหลงไอ้วิธีการบ้าๆบอๆนะครับมนุษย์คิดขึ้นมาพี่น้องมันไม่ใช่หลักการพระวจนะพี่น้องเอเมนไหมครับวันนี้คือหลักการพระคัมภีร์เพื่อให้คำพยานท่านจะมั่นใจบางทีมาถามผมได้ผมก็ให้ความคิดเห็นหนึ่งเป็นหนึ่งพยานไม่ใช่ว่าต้องเชื่อผมหมดถ้าเสียงในมาอยู่แล้วเป็นอย่างนี้2อันพระวจนะถูกต้องนี่นั่นนะครับท่านอาจจะ run through ไปได้เลยว่าอาจจะ work ก็ได้อาจจะเป็นแนวทางที่พระเจ้านำท่านพี่น้องเอเมนไหมครับ นะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้จริงๆนะฮะเลิกตอนนี้เลยนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับ